ทุกคนรู้ไหมคะว่าบนเครื่องแบบปกติขาวที่อดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรสวมใส่ไปร่วมในงาน รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีมีเครื่องหมายอะไรที่อยู่บนชุดเครื่องแบบกันบ้างแต่จากการตรวจสอบของร้านที่ขายเครื่องหมายเขายืนยันนะคะว่าเครื่องหมายพวกนี้เป็นเครื่องหมายที่ได้มาโดยส่วนตัวค่ะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักเครื่องหมายพวกนี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่อินทนูกันก่อนนะคะอันนี้เป็นเครื่องหมายข้าราชการการเมืองค่ะ ไปดูที่อกขวากันนะคะเริ่มต้นที่เข็มคู่ที่ระลึกรอสิบประกอบด้วยสีน้ำเงินเข็มราชาภิเษกของรอสิบนะคะแล้วก็สีชมพูเข็มเจ็ดสิบสองพรรษาของรอสิบ สองเข็มนี้นะคะสามารถประดับกันได้ทุกคนค่ะ ยังไม่หมดนะคะอกขวายังมีคำว่านกย่อมาจากนอกราชการนะคะสำหรับข้าราชการที่เกษียณไปแล้ว ส่วนอีกเข็มหนึ่งเป็นเข็มแม่นปืนของโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ ไปดูอกซ้ายกันบ้างนะคะอกซ้ายก็จะมีแพรแถบนะคะแบบไม่มีเครื่องราชสำหรับข้าราชการที่ยังไม่ได้รับเครื่องราช อีกอันนึงนะคะจะเป็นปีกร่มโดดหอของนักเรียนนายร้อยค่ะ ส่วนบริเวณคอนะคะ จะเป็นกนกคอสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีส่วนกระดุมนั้นก็จะเป็นตราครุฑทั่วไป